เอ๊ะ ดู ดู ของตัวเองไม่กินนะ ใช่นะ ข้าวโพดก็ต้ม <laughs> ข้าวโพดก็ต้มนะคะเปา VIP กว่าเพื่อนเลยข้าวโพดก็ต้มแตงโมก็ปอก แฮปปี้มีความสุข สองแม่ลูก แฮปปี้มีความสุขมากเลยนะคะกินผลไม้รอบเย็นนะคะ อร่อยอร่อย เป็นบอกของปลามันแซ่บนะคะ ฝนถึงแล้วแม่ขึ้นรถแป๊บเดียว ไม่มีใครไล่เลย หมอไปตัดเล็บให้ไม่รู้ไปชั่งน้ำหนักไม่รู้ว่าขึ้นหรือลงเดี๋ยวรอถามตา ว่าน้ำหนักขึ้นหรือน้ำหนักลง ยาเหลือ120มัดสุดท้ายแล้วนะ ขออนุญาตขายของไปด้วย ขออนุญาตขายของไปด้วยนะ เหลือ120มัดนะคะ
ตกอยู่นะ
มะพร้าวเหลือ35ลูก แล้วคุณแม่เมลลี่ ขออนุญาต
ลากกระมังไง
ดู
ลากมาเป้าลากมาลากมานี่เลย
ลากกระมังนี้แน่
อ่ะแย่งกะละมังกันแล้วไม่ได้ถ่ายคลิปเลยไม่ทัน อ่ะสองสาวแย่งกะละมังกันแล้ว
ลากมาเลย
อ่ะเป้า แม่แย่งหนูเลยโอ้ยนุ่น
มาถอย
เปาบอกว่าหนูจะมาเอาที่เคาน์เตอร์ก็ได้ <laughs> อ่ะหนูจะไปเอาที่เคาน์เตอร์ก็ได้นะคะนี่หนูมีเคาน์เตอร์บาร์ผลไม้ด้วยนะคะ คุณหนูเปาเปาค่ะ ฝากเอ็นดูหนูด้วยนะคะแม่แม่ฝากกดไลค์กดติดตามหนูด้วยนะคะ ช่อง บิ๊กบอสป๋องแปงน้องเป่าเปาค่ะ ฝากสองแม่ลูกด้วยนะคะ นี่นะคะ แม่เขาก็จะเป็นบิ๊กบอสป๋องแปงแล้วก็จะเป็นน้องเป่าเปานะคะ ฝากเอ็นดูฝากกดติดตามคุณหนูเป่าเปาของเราด้วยค่ะ มีแต่ไม่รีบไปกดใช่ไหม <laughs> อุ้ยเมื่อวานมาบอลลงในเพจมี ไอเพจที่ไม่ใช่เพจอาหารเช้าแล้วก็เพจน้องเป่าเปา
เขาจะ มาไปลางานก็ได้บอกไปลา ก็มอละจู่ลุงก็มอนะ
หนูก็เดี๋ยวฉันบอกหน่อย
เออ
แต่มันไม่ได้บอกพวกเรา อันไม่ใช่อันใหม่เพจอาหารเช้าราคาส่งกับเพจ อันนั้น
ไม่ใช่ลุงบอกผิดแล้วแม่
เพจน้องเป่าเปา เพจอาหารเช้าราคาส่ง เพจป้าป้ามีแต่แม่แหละกด <laughs> คนติดตามยังน้อย เพจก็ชื่อน้องเปาเปาเลยน้องเปาเปา คนติดตามยังน้อย มันก็เลยไม่ค่อยขึ้นฟีด น้องเปาเปาสวัสดีหน่อยครับน้องเปาเปา กินอย่างเดียวลูกสวัสดีค่ะก่อนแล้วจ้าก่อนไหนไหนถอนใส่บัวสวยๆหน่อยเร็ว
สวัสดีค่ะไปโชว์หน่อย
เร็วๆสวัสดีค่ะสวยๆหน่อยเร็ว
ไปโชว์ให้รางวัลไป
ไหนไหนโชว์ก่อนสิโชว์ก่อนสวัสดีสวยๆ
ก่อนไปโชว์ก่อนทำอะไรเป็นบ้างนี่
เสียงด้วยลูกเสียงด้วยเสียงด้วยค่ะ เอ้ย อุ้ย หิวจัดรีบจัดดู
เก็บบนสูงบน เก็บก่อน เก็บบนสูงบน
เก็บตะกร้าลูกเก็บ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 เอออ่ะขออีกยายพาย
สวย
เอ้ย
ก้มสวย
พ่ออย่าเพิ่งกวนหนูหิว <laughs> พ่ออย่าเพิ่งกวนหนูหิว
ให้โชว์หน่อยไป ไปโชว์หน่อยไป
เออ
ไปโชว์ให้ดูหน่อยไป
ใช่ภาษาไทย โอ้ย เด้อบอกไม่ทันเลยทีเดียว อร่อยจังเลย อร่อยจังเลยยายพาย
เราทำไม่ทันเลยลูก
ยายพายปอกไม่ทันเลย เออ เจ็บทุกอย่าง <laughs> บอกว่าหนูรอเวลานี้มานานแล้วนะแม่ เร็วๆหนูรอเวลานี้มานานแม่
กำลังเกลือ
กล้วยมันยังไม่สุกไง
พอยัง แตงโมพอหรือยัง
เฮ้ยเฮ้ย กินแซ่บกินแซ่บ
นี้ก่อนนี้ก่อนให้เวลาฉันทำบอกหน่อย อย่ามากดดัน
กดดันป้าภัยแล้วป้าภัยแกะไม่ปอกไม่ทันแล้วลูก
ไม่ก็ปอกให้มันบางกว่านี้หน่อยวะเอาเปลือกออกเลย
เอาเปลือกออกเยอะๆ เอาเปลือกออกเยอะๆ
เปลือกเยอะ
เห็นไหมชลิดา กระเทยนั่นแหละเขาปอกแตงจนแบบเอาเปลือกออกเยอะมากเกือบครึ่งหนึ่ง
ความหวานมันอยู่ตรงแกนกลาง
อร่อยพอ
อ่ะพ่อกินด้วย กินละจุ๊บจุ๊บ เอออยากเป่ามืออยากให้แม่เป่ามือ
เริ่มกลัวแล้ว เริ่มกลัวแล้ว
อร่อยจัง อุ้ยล่วง
เราก็ เราครั้ง
ทิ้งเลย
มันก็ได้เป็นอย่างนี้สิ
อ๋อ ตอนนี้กินแบบ เรื่อยๆนะคะแม่กินแบบนิ่มๆ <laughs> ค่ะแม่แอด กินแซ่บเหลือเกินลูกสาว
ดูว่าเปลือกเต็มแล้วไงเนาะไม่รู้ว่ากี่ถุงต่อกี่ถุง
เต็มกาตะกร้าแล้ว
นู่น กระลำตะกร้าใหญ่แล้วนะ
นัดเหลือยังตา
เต็มตะกร้าละ ปาบอกว่าหนูยังไม่อิ่มเลย
ไม่มีกล้วยที่กล้วยมันกินอยู่
กล้วยมันไม่สุกไม่มีบ้านไหนมีกล้วยสุก
ไม่มีก็
มันเหลืองแล้วเนี่ย มันเหลืองเหลืองอยู่เดี๋ยวกินพรุ่งนี้ลูก
นี่อันเรืออันนึงเปล่า
หมดแล้วไปหาแม่
นี่ละเนี่ย บ้า
โอ้ยในการละมากินน้ำพวกเลย
หมดแล้วไปหาแม่ดีกว่าเปล่าบอก
จะไปช่วยงานแต่ง
ใจสมศรีนะ
เออทำเป็นปี
ปฏิบัติ
ฮะ
ปฏิให้เออ เหมือนคุณแม่เมลี่บ้านต้นไม้ตาตีเนาะ คุณแม่เมลี่เห็นบ้านต้นไม้ตาตีไหมคะเนาะ บ้านต้นไม้มีบ้านต้นไม้นี่ จะนอนบ้านต้นไม้ก็ได้มีระเบียงก็ไม่นอนบนดาดฟ้าก็ได้แม่เนาะ ห้องส่วนตัวตาตีเขา
แล้วไอ้ปุยอยู่อันนี้ตัวไม่เนี่ย
โทรอับลับ
ไม่เนียนพอจีนจีเจียนอันเราเจียน
โทรตั้งแต่รู้ละบลับ
กัดคดีเนาะ
ฮะ
กัดคดีเนาะ
พี่มา
หาพ่อละมาหาพ่อละ
คดีแท้คดีเกาะตกหน้าละดุงได้เสง
มาหาพ่อละมาละจอยละ จะให้ใครเกาอ่ะ มาหาพ่อละมาอ้อนละอิ่มละ อิ่มแล้วเหรอลูกอิ่มแล้วเหรอ พ่อเกาให้หนูหน่อย <laughs> ใช่ค่ะแม่ อนาคตกั้นคอกกั้นรั้ว
ถ้าคอกกว้างๆก็ปล่อยได้เลยเนี่ย
กั้นรั้วไม่ให้แบบ
มัดแต่แม่ไว้ก็พอแล้ว
กั้นรั้วไม่ให้วัวไม่ให้ควายเข้าได้ด้วยเนาะ
มด
วัวควายก็ ไม่
เพราะว่า
บอกเขาว่าอย่าเลี้ยงแถวนี้เด้อเขาไม่ได้เลี้ยงนาเจ้าได้เขาเลี้ยงนาคนอื่น
มันเนาะ จะให้ใครเกาอ่ะ พ่อ เกาตีนให้หนูหน่อย <laughs> พ่อเกาตีนให้หน่อยหนูคันตีน
ยกตีนให้เลยเหรอ
<laughs> นะอย่าเหยียบขาลูก อย่าเหยียบขานะ จบจบจบ
ไม่เห็นโชว์อะไรเลยหรือฟื้นความจำหน่อยสิ
หนูอบอุ่น หนูมีความสุข หนูมีความสุขจังเลยได้อยู่กับพ่อกับแม่ใกล้ๆ เอออีละเอ้ยอ่ะจบยายไพด้วยจบยายไพ
อะไร
เตะจะนึกไม่มือตะลักเนี่ย
ด้วยบ่ ยายไพล้างเนี่ย ไหนเหลืองเหลืองหน่อย นี่เหลือง เออเด็กกินได้กล้วยเหลืองหลายหวีอยู่ อ่ะล้างก่อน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  เดี๋ยวลูกเดี๋ยวให้กิน
โอ้ใช่
นี่เอายาไฟป้อนอุ้ย
อืม
อุ้ยหิวหิวหิว
ไม่ได้กินหลายวันนะดิ
อุ้ยหิวกล้วยอุ้ย กล้วยมันไม่สุก
ปอไม่เอากล้วยสุกมาไม่แน่น
แล้วกล้วยมันสุกไม่ทันขาย
ไม่แน่นสั่งมาปอเลย
ช่วงนี้ปีใหม่แล้ว
เนาะกล้วยมันสุกไม่ทันขาย กล้วยมาถึงก็ผลุบ
ปกติกลางวันเขาจะได้กินกล้วยได้ 4-5 ถุงต่อวัน
อ่ะลูกอ่ะ
เดี๋ยวนี้ไม่ได้กินกล้วยไม่มีกล้วย
ไปไปเอากับแม่นู่น
โอ้ย
ถ่ายก่อนนะ
พรุ่งนี้ก็สุกหมดเลยนี่ เก็บไว้อีกในเด้อนั่นกล้วยที่อยู่นั่นมันต้องมีกล้วยเด้
เปื่อนหมดแล้วเอ้ย
ไม่กล้วยที่ร้านหน้าร้าน
อะไร
แล้วกี่ถุงอะไรยายหนองก็ยังมี
กินค่ะแม่กินหมดอ่ะ กล้วยหอมกินไหมตาตี
ส่วนมาก
กินเหมือนกัน
แต่ถ้าว่าบองแปงนะแต่ไม่ค่อยกินนะกล้วยหอมไม่ค่อยกินหรอกชาไม่ค่อยกินกล้วยหอม
เอาละฮะ
ขนาดวันนั้นให้ไปยังไม่ค่อยกินเลย
อย่าบุแม่เด้อกันละ
โบ้ยไม่ได้แล้ว
เก่งเก่งเก่งที่สุดเลย
จุบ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 
ไอ้ดึงขวาดึงขวาดึงหัวดึงช่วงไอ้เริ่มแบบ
จุบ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 
บนไล่ตาจอง
อันเก่า สัตว์ว่าเด้อ
แม่ ตาจองมาแล้วนน
แล้วเราได้จอดโกขี่
ไปมานี่แหละมาเกลาได้นั่น
งั้นเราแล้วนะ
เกลาได้นั่น
แต่ว่าไม่เก่งก็เลยค่ะแก๊สเยอะ
เกลา
แม่บอสเราแล้วนะ อย่าวิ่งมานะเธอบอส ขนาดวันนั้นตะวันน่ะตะวันลงจากรถน่ะบอสวิ่งจากนี่ไปหารถ10 ล้อน่ะ โอ้เกลียดตะวันขนาดไหน วันที่ขึ้นเนี่ยหลังนี้แหละ วันที่ขึ้นหลังนี้แหละ
ไปตะบ้าน
ตะวันอยู่บนรถ6 ล้อ วิ่งเข้าไปหาตะวันแล้วจะขึ้นรถด้วยนะ
ไม่วันนั้นน่ะพวกเขาไม่รู้ว่าช้างจองอามัดอยู่ตรงนั้นเขาขับรถเข้ามาเขาจะลงรถช้างมันอยู่ตรงนั้นมัน
นั่นแหละช้างก็หลุดแล้วก็วิ่งไปขึ้นจะขึ้นรถ10
ก็ใส่รถ
ล้อด้วย ดีนะตาเอาตะวันหลบทันในรถนั่นแหละตาก็ตกใจเลย แล้วพอไปกินวันเกิดตะวันที่บ้านอีกซัดตะวันอีก <laughs> ก็ไม่ชอบตะวัน
ชอบช้างเด็ก
ไม่ชอบช้างเด็กอย่ามาชอบบอสเกลานะบอสเป่าไม่ใช่บิ๊กบอสเป่านะ แต่ไม่รู้กับเป่าเป่าไม่รู้เป็นอะไรเป็นยังไงแม่ อย่าว่าไม่ชอบเป่าเป่านะ
ไม่
ไม่ชอบช้างเด็ก ตะวันอยู่บนรถ10 ล้อยังวิ่งขึ้นไปบนรถเขาได้อะ จะไปฟัดเขาเฉยเลย แล้วพอไปงานวันเกิดตะวันอีก ก็ซัดเขาอีก วันนั้นปอปอก็อยู่ในเหตุการณ์อยู่
อะไรอีก เลิกหมดแล้วไม้กล้วยมันยังไม่สุกก้อย
อะไรลูกเอาอะไร นี่หวีนี้ได้อยู่ เอาละฮะ
เออ พอแล้วพอแล้วเพื่อมันไม่ใช่
หมดแล้วลูกพอแล้วพอแล้ว ไม่ชอบบิ๊กปลาอด <laughs> อดเลยนะ
อ๋อไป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 หาแม่ไปไปเลยไป
ไปหาแม่ไปลูกไปหาแม่หนูไป
ไปไป ไปนู่น
หนูอยู่กับพ่อกับแม่ดีกว่าเปาบอก แม่ดู
ยิงน้องอะไรจะเต้นก็เต้น
กล้วยตะกะไทยแบบไหนใกล้ละก่อนนะเฮ้คนก็ชอบดูแล้วก็ไปลงคลิปลงเพจ เนาะไอละเนาะ ไปไหนเอาอะไรลูกหมดแล้ว เก่งเก่งเก่ง